เตือนภัย เว็บไซต์คุณภาพ SEO ทำได้จริงมีน้อยมาก อย่าหลงเชื่อแค่คำว่า Backlink สวัสดีค่ะ ในฐานะคนที่ทำ SEO และสร้างเว็บไซต์มานาน ครูเจจะอยากมาแชร์ความจริงที่หลายคนอาจยังไม่รู้ และขอเตือนให้หลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดเหล่านี้ค่ะ ความจริงที่ต้องรู้การทำ SEO ไม่ใช่แค่ Backlink หลายคนที่รับทำ SEO มักจะเน้นแค่การทำ Backlink ซึ่งเป็นเพียงปัจจัยเดียวเท่านั้นค่ะ การจะทำให้เว็บไซต์ของเราค้นหาเจอและติดหน้าแรก Google ได้อย่างยั่งยืน ต้องมีระบบและกลไกที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก หัวใจสำคัญคือคุณภาพของเว็บไซต์และโครงสร้าง การที่เว็บจะติดอันดับได้ ต้องมีระบบที่ถูกฝังคีย์เวิร์ดและโครงสร้างคุณภาพตั้งแต่แรก การเลือกทีมเว็บที่ดี คุณภาพสูง Google Friendly การออกแบบรูปภาพ การฝังคีย์เวิร์ดบนรูปภาพ การเขียนรายละเอียดลงบนเว็บต้องมีคีย์เวิร์ด การทำวิดีโอที่มีคีย์เวิร์ดและรายละเอียดอื่น ๆ อีกมากมาย ถ้าตอนสร้างไม่ได้ฝังคีย์ไว้ก่อน หรือโครงสร้างไม่ถูกต้องตามหลักการค้นหา ก็ต้องไปไล่ปรับและรื้อใหม่ ซึ่งใช้เวลาและค่าใช้จ่ายสูงมาก การเอาเว็บเก่าไปปรับใหม่หรือยัด backlink มีโอกาสเสียเงินฟรี เพราะเว็บคุณไม่มีคีย์เวิร์ดฝังไว้ตั้งแต่ต้น บางเว็บมีแต่รูปภาพ ไม่มีข้อมูล ไม่มีคีย์เวิร์ดหรือ Data ธุรกิจเลย เว็บไซต์คุณภาพไม่ดีที่สร้างโดยคนที่ไม่มีพื้นฐานด้าน SEO ที่แท้จริง ต่อให้ทำ backlink ไปมากแค่ไหน ก็เป็นการเสียเวลาเปล่า คำแนะนำจากครูเจ ถ้าเว็บไซต์เดิมคุณภาพไม่ดี หรือสร้างโดยคนไม่มีพื้นฐานด้าน SEO ที่แท้จริง ครูเจแนะนำว่าสร้างใหม่ดีกว่าค่ะ เพื่อให้คุณได้เว็บไซต์ที่เป็นรากฐานที่ดีสำหรับการทำธุรกิจในระยะยาว ระวัง ผู้รับทำเว็บที่ขาดความรับผิดชอบ ทำเว็บแต่ส่งแต่โครงเว็บให้ โดยที่เว็บยังไม่เสร็จสมบูรณ์ หรือไม่สามารถนำไปใช้งานได้จริง หากไม่มีความรู้ด้านนี้อาจจะถูกหลอกให้เสียเงินเปล่าได้ง่าย ๆ นะคะ การทำ SEO ที่ดีคือการลงทุนในเว็บไซต์คุณภาพในระยะยาว เลือกคนที่เข้าใจระบบอย่างแท้จริงเท่านั้น ปรึกษาเรื่องการสร้างเว็บไซต์ที่มีคุณภาพ พร้อมพื้นฐาน SEO ที่ถูกต้อง ทักครูเจได้เลยค่ะ ยินดีให้คำแนะนำค่ะ